ครับวันนี้มาอยู่กับผมนะฮะมดเบสคาร์รถมือ2กันอีกแล้วนะครับแล้วก็เช่นเคยเลยครับผมมดหยิบมาเป็นตัวรถมือ2นะผมแต่ว่าสภาพเนี่ยไม่มือ2กันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะฮะมดจะหยิบมาเป็นตัว TOYOTA MAJESTY นะครับผมเป็นตัว 2.8 ตัวแกนนะฮะรุ่นท็อปสุดของรุ่นกันเลยทีเดียวนะครับบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยรถสวยสภาพนางฟ้านะเอาไปนี่คือไม่ต้องทำอะไรกันเลยทีเดียวนะฮะไมล์เนี่ยน้อยมากๆครับหมื่นเดียวเท่านั้นนะครับผม ท่านใดที่สนใจหรือว่ากำลังหาอยู่นะครับผมเป็นตัว TOYOTA MAJESTY เนี่ยบอกได้เลยว่าป้ายแดงเนี่ยเลิกผลิตกันไปแล้วนะครับผมแล้วก็กำลังเป็นที่ต้องการในตลาดเป็นอย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยขึ้นไปกันเรื่อยๆเลยนะสำหรับตัวสาย VIP เนี่ยคือไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวนะท่านใดที่มองหาอยู่หรือสนใจนะฮะคันนี้เนี่ยตัวราคาหน้าร้านนะฮะจะเปิดมาอยู่ที่ 2,410,000 บาทนะแต่ว่ามดไม่ขายนะมดลดราคาให้ทุกคันกันอีกแล้วนะมดจะขายราคาเพียงแค่ 2,390,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับตัว TOYOTA MAJESTY ตัวแกรนคันนี้นะครับผมเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยตัวเจ้าของเก่านะจะแถมมาให้ด้วยนะผมเป็นตัวระบบไฟฟ้าทั้งคันกันเลยทีเดียวนะประตูสไลด์ซ้ายขวานะระบบไฟฟ้าแล้วก็ ฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นระบบไฟฟ้าเช่นกันนะสามารถกดมือกันได้เลยนะและคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวระบบ TSS กันด้วยนะผมเป็นการแจ้งเตือนออกนอกเลนนะเดี๋ยวโมดนะจะไปอธิบายฟังก์ชันคร่าวๆนะผมเดี๋ยวเพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมรีวิวภายนอกภายในสำหรับตัวคันนี้กันได้เลยนะแต่ก่อนไปรับดูรับชมกันนะครับผมมดฝาก1ไลค์1แชร์นะครับหรือว่า1 Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้มดในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะสำหรับตัวใครที่กดกันไปแล้วนะครับผมมดขอขอบพระคุณมากๆกันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราจะมารับชมด้านตัวเครื่องกันก่อนเลยครับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซลนะครับผมเป็นตัวเครื่องยนต์ 2.8 นะจดในตัวทะเบียนเป็นตัวเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับผม 2,755 ซีซี 163 แรงม้านะครับผมคันนี้นะเป็นตัวสีขาวมุกนะครับผมตัว ฝากระโปรงเนี่ยก็คือฝากระโปรงเดิมหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นรอยหมุดรอยอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ตัวสติกเกอร์นะติดมาจากโรงงานเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะครับผมตัวนี้คือเรียกได้ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยใช้งานไปน้อยมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวน็อตนะน็อตตัวนี้นะครับไม่มีรอยไขใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมเป็นตัวสีขาวมุกนะสังเกตได้เลยนะน็อตทุกตัวนี่ผมไม่กล้าดูหมดเลยนะครับผมกล้าให้ดูกันหมดเลยนะแล้วก็จะเป็นตัวหมุดเนี่ยไม่มีรอยแกะรอยขันนะครับผม warranty ยังอยู่ครบเลยนะครับผม แล้วก็ตัวกระจังหน้าคันนี้นะฮะจะเป็นตัวกระจังหน้าเป็นตัวกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องนะเซ็นเซอร์รอบคันกันเลยทีเดียวนะครับผม ด้านโคมไฟใหญ่นะครับผมโคมไฟใหญ่ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมจะเป็นเม็ดใหญ่ๆนะ2ดวงเลยทีเดียวนะครับผมคันนี้นะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมาพร้อมกับตัวไฟ LED Daytime Running Light ด้วยนะมาพร้อมกับตัวระบบตัดแสง High Beam แล้วก็จะแถมมาให้ด้วยนะครับผมเป็นตัวคิ้วเนี่ยฮะเล็กน้อยนะฮะจะเป็นตัวโครเมียมฝังข้างในไฟนะครับผม แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะฮะออกศูนย์กันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตกแต่งมาเป็นตัวโครเมียมนะครับผมตัวนี้นะฮะดูสวยหรูหรานะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยสาย VIP เนี่ยคือไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวนะครับผมด้านตัวล้อคันนี้นะจะเป็นตัวล้อแม็กอลลอยออกศูนย์ขอบ 17 นะครับผมคันนี้นะเป็นตัวตรงรุ่นของ TOYOTA MAJESTY เลยนะฮะแล้วก็ยางเนี่ยจะรัดมาพร้อมกับตัวยางปี 2019 ดอกแน่นๆนะพร้อมใช้งานกันเลยนะฮะตัวด้านกระจกข้างคันนี้นะจะเป็นตัวกระจกเป็นแบบโครเมียมนะครับผมตัวนี้แล้วก็ด้านล่างนะฮะจะมาพร้อมกับตัวกล้องด้วยนะครับผมเป็นกล้องเอาไว้เตือนเซ็นเซอร์นะครับผมรอบคันเวลาออกนอกเลนด้วยนะฮะตัวที่จะเปิดตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่จะเปิดโครเมียมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรับชมกันจากด้านฝั่งคนขับกันก่อนเลยนะฮะก็จะมาพร้อมกับตัวตัดตรงนี้มาให้นะครับผมเป็นตัวคอนโซลลายไม้นะฮะดูสวยสวยเหมือนแบบว่า VIP มากๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวกระจกไฟฟ้า 2 บานด้านหน้านะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวกระจกข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะครับผม ด้านตัวพวงมาลัยนะฮะคันนี้นะฮะจะมาพร้อมกับตัวพวงมาลัย multifunction นะครับผมด้านบนเนี่ยจะคาดมาให้เป็นตัวลายไม้นะครับผมส่วนตัวด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็เดินด้ายมาให้เป็นตัวด้ายสีขาวนะครับคันนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวพวงมาลัย multifunction ก็คือเพิ่ม volume นะฮะหรือว่าลด volume นะครับหรือว่าสั่งการด้วยเสียงด้วยก็ได้นะฮะสามารถรับสายวางสายตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเซ็นเซอร์เตือนแจ้งออกนอกเลนนะครับผมหรือว่าเซ็นเซอร์เตือนเวลาระยะกระชั้นชิดนะครับผมแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวปุ่ม Cruise Control ปรับความเร็วคงที่กันได้ด้วยนะฮะหรือว่าสามารถปรับโหมดเปลี่ยนโหมดกันได้ด้วยนะครับผม มาพร้อมกับตัวความปลอดภัยแน่นอนครับผมตัวนี้นะฮะ จะมาพร้อมกับตัวถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนะครับผมใต้พวงมาลัยฝั่งคนขับนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัว Airbag 7 จุดกันเลยทีเดียวนะครับผมก็จะมีตรงตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะชี้ดูคร่าวๆนะมีตัวนี้นะฮะแล้วก็ถุงลมนิรภัยตรงนี้แล้วก็จะมีตัวใต้พวงมาลัยแล้วก็ จะเป็นตัวฝั่งผู้โดยสาร แล้วก็จะมีฝั่งตัวผู้โดยสารด้านบนเพดานนะครับผมแล้วก็จะมีตัว ตรงเสากลางนะครับผมแอร์แบ็กตรงเสากลางนะฮะตรงผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมคันนี้เนี่ยตัวไมล์นะฮะพิเศษสุดๆกันเลยทีเดียวนะฮะจะขับไปเพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะครับผมขับไปเพียงแค่ 19,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะถือว่าจอดอย่างเดียวกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับตัวลูกค้าเจ้าของเก่านะครับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเปิดปิด ฝาสไลด์ไฟฟ้านะครับแล้วก็จะเป็นตัวเปิดปิดไฟตัดหมอกนะฮะตัวนี้เป็นตัวไฟระบบออโต้นะฮะขออภัยครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวเปิดปิดสไลด์ไฟฟ้าประตูด้านข้างนะผมซ้ายขวานะสามารถกดกันได้เลยนะเดี๋ยวมดจะลองสาธิตให้ดูนะตัวนี้ เดี๋ยวตากล้องถ่ายให้ดูได้เลยครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถกดเป็นตัวนี้ได้เลยครับผม สักครู่นะจ๊ะ สามารถเลื่อนกดปิดเปิดได้เลยนะฮะ ประตูซ้ายขวานะก็จะสไลด์ไฟฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ด้านฝาหลังเนี่ยก็คือตัวลูกค้าเจ้าของเก่าก็จะแถมมาให้ด้วยนะฮะ ก็จะเรียกได้ว่าเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันกันเลยทีเดียวนะ ทั้งตัวประตูสไลด์ซ้ายขวาหรือว่าด้านฝาหลังเนี่ยก็จะแถมมาให้ด้วยนะครับผมเป็นตัวโช้คไฟฟ้าติดมาให้ด้วยนะครับคันนี้แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวปุ่มเซ็นเซอร์เตือนรอบคันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็เปิดปิดไฟห้องโดยสารหรือว่าเลือกสีไฟห้องโดยสารได้ด้วยนะครับคันนี้แล้วก็ด้านล่างนะครับจะมาพร้อมกับตัวปุ่ม push start นะฮะสามารถกด start กันได้เลยนะฮะคันนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวระบบ TSS แจ้งเตือนออกนอกเลนกันด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็นตัวหน้าจอ touch screen ออกศูนย์แล้วก็มาพร้อมกับตัว Navigator ด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวกล้อง 360 นะฮะ ด้านล่างนะฮะจะเป็นตัว แอร์นะครับผมแอร์จะเป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวปุ่มกันลื่นไถลด้วยนะครับผมคันนี้จะมาพร้อมกับตัวระบบเกียร์ออโต้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปรับชมด้านหลังกันได้เลยนะฮะผมลืมกล่าวไปเลยนะครับผมคันนี้นะฮะลูกค้าเก่าเนี่ยจะใส่มาให้ด้วยเป็นตัวพรม 6D นะฮะแถมมาให้เป็นตัวพรม 6D กันด้วยนะครับผม เรื่องน็อตเนี่ยคือน็อตเดิมกันหมดเลยนะครับผมเพราะว่าคันนี้เนี่ยคือไม่ต้องกล่าวกันเลยนะลดราคาระดับนี้เนี่ย แล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยเบาะไฟฟ้าเลยนะครับผมจะเป็นตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะสามารถปรับไฟฟ้ากันได้เลยนะครับผมตัวนี้นะฮะแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวเบาะหัวมิกกี้นะครับผมด้านบนนะฮะลูกค้าเก่าใส่มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านคู่หน้าเนี่ยจะสามารถนวดไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็สามารถนวดไฟฟ้าได้อีกเช่นกันนะฮะตัวนี้ก็คือเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับผม สาย VP นี่คือถือว่าไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะแล้วก็ฝาหลังนี่ก็ระบบไฟฟ้านะที่ผมเปิดไปให้ดูเมื่อกี้นะครับถือว่าห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยก็คือถือว่าบรรจุได้ครอบครัวครอบครัวหนึ่งกันเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้นะครับผมเบาะแถวที่ 3แถวสามารถเลือก
หรือว่าพับขึ้นได้นะฮะตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ากว้างอยู่กันเลยทีเดียวนะครับผมสามารถเก็บของจุของเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆกันเลยนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราแถวที่3เนี่ยสามารถพับเก็บพับขึ้นกันได้เลยนะผมสามารถเลือกใช้งานตามอเนกประสงค์กันได้เลยนะแล้วก็สามารถเก็บของบรรจุสัมภาระได้พอสมควรกันเลยนะตรงนี้แล้วก็สามารถพับเก็บขึ้นไปก็ได้นะฮะแล้วก็จะเป็นตัวบรรจุของด้านล่างนะครับหรือว่าจะพับลงมาเนี่ยให้ผู้โดยสารนั่งตามอัธยาศัยกันเลยทีเดียวนะสามารถเลือกใช้งานได้ตามอเนกประสงค์กันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมารับชมต่อกันด้านฝั่งซ้ายนะครับผม ฝั่งซ้ายก็ที่บอกไปนะผมคันนี้จะได้มาเป็นตัวเบาะหัวมิกกี้นะครับผมจะเป็นตัวเบาะคู่หน้านะครับ แล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยจะนวดไฟฟ้านะฮะเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังสีดำแล้วก็จะเดินด้ายมาพร้อมกับด้ายสีขาวนะครับผมถือว่าสาย VIP เนี่ยคือสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับผมคันนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวคอนโซลหน้าเนี่ยจะเป็นตัวคอนโซลสีดำนะครับ แล้วก็จะให้มาเป็นตัวแอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสารที่ผมได้กล่าวไปเมื่อตะกี้นี้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยคือ ประกันอะไรยังอยู่ครบเลยนะผมสำหรับตัวคู่มือรถนะฮะยังอยู่ครบหมดนะครับผมตัวนี้เนี่ย คู่มือตัว Majesty ก็ยังอยู่นะครับผมมีครบมีพร้อมกันเลยทีเดียวนะคันนี้ ถือได้ว่ารับไปเนี่ยคือ วางไว้วางใจได้เลยนะครับผมสำหรับตัว Majesty คันนี้นะครับผมท่านใดที่มองหาอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์คันนี้รุ่นนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นรถยนต์คันรุ่นอื่นๆยี่ห้ออื่นนะฮะทางมดมีรวมมากสูงสุดกว่าถึง 200 คันกันเลยทีเดียวนะว่ามากที่สุดในย่านมีนบุรีกันเลยนะฮะหรือว่าท่านใดที่มองหาเป็นตัว SUV นะเพราะว่าตัวตอนนี้เนี่ย SUV กำลังเป็นที่ต้องการในตลาดเป็นอย่างมากกันเลยนะฮะมดก็มีนะฮะรวมมากสูงสุดถึง 50 คันกันเลยนะฮะหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรุ่น หลากหลายแบรนด์กันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวมดจะกล่าวให้ฟังคร่าวๆก็มีเช่นตัวนิสสัน X-Trail หรือว่าจะเป็นตัว Mu X นะฮะอีซู Mu X หรือว่าจะเป็นตัว มิตซูนะฮะตัวปาเจโร่นะรวมไปถึงตัวเทเวเซอร์มดก็ยังมีเลยนะฮะสามารถติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นทางบริการครบวงจรกันเลยทีเดียวนะครับผมจะเป็นตัวบริการรับซื้อขายเทิร์นรถยนต์มือสองนะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับท่านใดที่มีรถเก่านะครับผมสามารถนำมาแลกนำมาเทิร์นกับโมสเบสคากันได้เลยนะครับสามารถติดตามนะฮะโมสได้ที่นะครับผม ช่องทางแฟนเพจ Facebook หลักนะครับผมชื่อว่า Most Auto Best Car นะครับหรือว่าจะเป็นทางช่อง YouTube ที่ท่านดูอยู่ตอนนี้นะครับผมสามารถไปเลือก รถยนต์คันอื่นๆรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นนะสามารถไปเลือกดูเลือกชมกันได้เลยนะครับผมมดรีวิวทุกซอกทุกมุมภายในทุกซอกทุกมุมทุกจุดกันเลยทีเดียวนะครับผมช่อง YouTube ของมดชื่อว่า Most Best Car รถมือ2นะครับหรือว่าจะ add มาสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถนะครับหรือว่าจะเป็นทางไฟแนนซ์นะครับผมข้อมูลเกี่ยวกับทางไฟแนนซ์เนี่ยเข้ามาปรึกษาเคส by case กับมดได้เลยนะครับผมไลน์ ID ของมดนะครับผม 0984902739 นะครับ เบอร์นี้เนี่ยสามารถใช้ add ไลน์กับมดกันมาได้เลยนะ หรือว่าจะสะดวกโทรเบอร์โดยตรงเลยก็ได้นะฮะ เบอร์เดียวกันเลยครับ 0984902739 เช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะท่านใดที่ดูมาถึงตอนนี้นะฮะมดฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้มดในการทำคลิปด้วยนะครับหรือว่ากดเป็นตัวกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยก็ได้นะฮะเพื่อที่ไม่พลาดการอัปเดตนะเวลามดลงคลิปใหม่ๆนะทางมดเวทคาลงคลิปกันทุกวันกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมดต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ